ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา สำนักงานกศน.กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์
听众您好 สวัสดีครับท่านผู้ฟัง
老师好 สวัสดีค่ะอาจารย์
วันนี้เราจะมาต่อเรื่องเสียงพยัญชนะในภาษาจีนนะครับ เราจะขอทวนเสียงที่ยากสามเสียงที่เราเรียนไปครั้งที่แล้ว คือเสียงที่มี H ประกอบอยู่ด้วย คือเสียง Z H คือเสียง
知
เสียง C H
吃
S H
诗
นะครับสามเสียงนี้ลิ้นต้องงอ เพราะว่าถ้าลิ้นไม่งอแล้ว มันจะทำให้เกิดความหมายสับสน เช่นคำว่าซานซานซึ่งแปลว่าภูเขาสามลูกซานแปลว่าภูเขาก็ประทานโทษนะครับซานแปลว่าสามซานแปลว่าภูเขา แต่ในไวยากรณ์จีนเนี่ยจะก็จะเอาจำนวนนับไว้หน้านะครับภาษาไทยว่าเขาสามลูก ภาษาจีนก็ต้องบอกสามแล้วก็เขานะฮะลักษณะนามเราค่อยว่ากันทีหลัง อาจารย์กนกพรช่วยออกเสียงคำว่าภูเขาสามลูกอีกครั้งครับ
三山
เห็นไหมครับซานซานเอ๊ะทำไมซานที่แปลว่าสามเนี่ยพออยู่หน้าซานแล้วเสียงมันสั้นลงล่ะครับ อาจารย์พออธิบายได้ไหมครับเอ่อก็คือเป็นเพราะอิทธิพลของคำหลัง คือถ้าเราพูดคำเดียวเนี่ยมันจะยาว เช่นคำเราพูดคำว่าอ่ากินกินเนี่ยเราอาจจะพูดยาวหน่อย แต่พอกินข้าวเนี่ยคำว่ากินมันจะสั้นลงนิดนึงเป็นกินข้าว แต่ถ้ากินคำเดียวจะยาว เพราะฉะนั้นคำว่าซานแปลว่าสามพอเป็นซานซานเนี่ยโดยธรรมชาติการพูดมันก็จะคำหน้ามันจะรวบสั้นลงเป็นอาจารย์กนกพรช่วยพูดอีกครั้งครับ
三山
เห็นไหมครับเป็นซันซานแต่ที่ต้องระวังก็คือเสียงซอสองซอเนี่ยคือ S กับ S H เนี่ยต่างกันนะครับ เอาละอันนี้เราคงค่อยๆฝึกไปในประโยคพูดจริงนะครับ ต่อไปอักษรอีกเสียงหนึ่งซึ่งงอลิ้นเหมือนกันคืออักษร R นะครับอักษร R ในภาษาจีนกลางเนี่ยจะมีส่วนคล้ายเสียง R ในภาษาอังกฤษแต่ตอนออกเสียงเนี่ยปลายลิ้นห่อไปทางเพดานแข็ง เหมือนกับออกเสียง แซด เอช นั่นแหละครับ แต่ให้เสียงที่เปล่งออกมาเนี่ย คล้ายเสียงยอยักษ์แล้วมีรอเรือกล้ำอยู่สนิทคล้ายๆกับยอรอกล้ำกันสนิทเชิญอาจารย์กนกพรออกเสียงครับ
日
เห็นไหมฮะเป็นยอม้วนลิ้น ถ้าเราดูอักษรเนี่ยอักษรมันเป็น R แต่ว่าเวลาเราออกเสียงเนี่ยเราออกเสียงเป็นยอม้วนลิ้นนะครับเชิญอาจารย์กนกพรอีกครั้งครับ
日
เห็นไหมครับ เชิญอาจารย์กนกพรออกแล้วผมจะออกเสียงตามพร้อมท่านผู้ฟังอีกสักสามครั้งครับ
日
รือ
日
รือ
日
รือ ตัวอย่างคำนี้ก็คือคำ R E N นะครับ R E N แล้วเครื่องหมายจัตวาจีนอยู่เหนือตัว E R E N นี่แปลว่าคนอักษรไทยก็เขียนสระเอหอหีบรอเรือสระอินอหนูนะครับ แปลว่าคนอาจารย์กนกพรช่วยออกเสียงครับ
人
เหริน
人。
เหรินนะครับ เนื่องจากเสียงเนี่ยมันใกล้เสียงยอไทยแต่เป็นยอม้วนลิ้นนะเวลาถอดเป็นอักษรไทยบางท่านก็นิยมถอดเป็นตัวยอหญิง เป็นยอหญิงซะนะฮะก็เป็นสระเอหอหีบยอหญิงสระอินอหนูนะก็เป็นแต่เราให้รู้ว่ายอหญิงเนี่ยลิ้นต้องงอเข้าไป แต่เนื่องจากเวลาไปเทียบกับอักษรโรมันละ แล้วก็ของจีนเขาใช้ตัว R เวลาถอดเราก็นิยมถอดเป็นรอเพราะฉะนั้นตัว R ใน ใน Mandarin Romanization เนี่ยนะฮะในอักษรโรมันที่เขียนแทนเสียงภาษาจีนเนี่ยเราอาจจะถอดมาเป็นรอเรือหรือ ยอหญิงก็ได้นะครับเพราะนั้นคำว่าเหรินเราอาจจะเขียนสระเอหอรอสระอินอหรือสระเอหอหีบยอหญิงสระอินอก็แล้วแต่ท่านจะชอบแล้วนะครับท่านคิดว่าอันไหนท่านจะจำว่าลิ้นมันงอเป็นเหรินได้ดีท่านก็เอาอันนั้นเพราะบางท่านอาจจะกลัวโอ้ถ้าฉันเขียนรอเรือเดี๋ยวฉันก็ออกเป็นเหรินใช่ไหมครับ แต่บางท่านบอกอุ้ยถ้าเขียนยอหญิงเดี๋ยวฉันงงตายสิเพราะอักษรโรมันเป็น อา แล้วทำไมมาเป็นยอหญิงเพราะนั้นอันนี้ไม่บังคับกันนะครับนะครับเพราะเรียนทางวิทยุทุกคนควรจะมีสิทธิ์ใช้ระบบที่ตัวเองเข้าใจได้ เอาละครับสี่เสียงนี้คือเสียง Z H C H S H และเสียง R นี้ เป็นเสียงงอลิ้นซึ่งไม่มีในภาษาไทยคนไทยต้องฝึกนิดหน่อยนะฮะ แต่ท่านก็จะเห็นว่าเสียงพยัญชนะจีนที่เราเรียนมาตั้งเยอะแยะตั้งหลายเสียงมีสี่เสียงเท่านั้นเองที่จะเป็นปัญหาสำหรับคนไทยนะเราก็ฝึกได้ไม่ยาก แต่ความจริงถึงท่านออกไม่ชัดท่านจะออกซานซานเป็นซานซานเนี่ย มันก็พอฟังรู้เรื่องเพราะว่าบริบทหรือว่าคำแวดล้อมในประโยคมันจะช่วย มันจะช่วย ให้เข้าใจความหมายได้แต่มันไม่ชัดเท่าที่ควรมันก็จะชัดแบบผมเป็นคงไทยนั่นแหละครับเพราะฉะนั้นเราก็คงไม่อยากพูดจีนอย่างที่คนจีนพูดว่าผมเป็นคงไทยหรือคนไหหลำเนี่ยมักจะอวดตัวเองว่าเขาเป็นจีนที่พูดไทยชัดที่สุด เคยมีคุณพ่อเพื่อนเป็นจีนไหหลำท่านภูมิใจว่าจีนไหหลำพูดไทยชัดที่สุดท่านก็บอกกับผมว่า บรรดาคนจีนทั้งหมดนะคนไหหลำพูดไทยสวดที่สุด นะฮะก็จะเห็นว่า ก็ไม่ไม่สวดละครับก็ไม่ชัดแล้วก็ท่านก็พูดเป็นสวดที่สุดนะครับ เอาละครับ สี่เสียงนี้ก็พยายามนิดหนึ่งไว้เวลาเราเรียนรายละเอียดเราจะค่อยๆเน้นไปนะครับ ทีนี้ต่อไปยังมีเสียงพยัญชนะอีกบางเสียงซึ่งไม่ยากแล้วนะครับอักษร Y ก็ตรงกับเสียงยอยักษ์ในภาษาไทย นะฮะ เช่น Y A N G แล้วก็เครื่องหมายจัตวาจีนนะครับตรงตัว A อ่านว่าหยางก็แปลว่าแพะหรือแกะนะฮะหยางแปลว่าแพะหรือแกะ ตอนนี้ ถ้า Y อยู่หน้าตัว I เนี่ย ถ้า Y อยู่หน้าตัว I เนี่ยเขาถือว่า Y เป็นเพียงทุ่นให้สระ I เกาะเพราะฉะนั้นจะไม่ออกเสียง Y เพราะฉะนั้น Y I เนี่ยนะครับ แล้วก็เครื่องหมายเสียงตรีบาอยู่เหนือตัว I เนี่ยเราเราจะออกว่า E เท่านั้นเราจะไม่ออกว่า E เราออกว่า E เท่านั้นเพราะ Y เป็นแค่ทุ่นให้สระ E เกาะนะ E ตัวนี้ก็แปลว่าหนึ่งนะครับ E แต่ว่าเวลาออกเสียงเร็วๆมันจะเป็น E นะเป็น E ต่อไป W หรือ W เนี่ยนะครับ W หรือ W นี้ก็ตรงกับเสียงวของไทยนะตรงกับเสียงวของไทย เช่นคำว่าหวาน W A N แล้วก็เครื่องหมายหมวกเจ๊กกลับ คือเครื่องหมายเอกจีนอยู่ตรงตัว A W A N แล้วเครื่องหมายเอกจีนอยู่ตรงตัว A อักษรไทยก็เขียนหวานหรือเขียนหวานก็ได้นะครับ ก็แปลว่าชามเชิญอาจารย์กนกพรออกเสียงคำว่าชามดีกว่าครับ
หวาน
เห็นไหมฮะท่านออกเป็นเสียงยาวหวานนะฮะ อ่าก็แปลว่าชาม ทีนี้เช่นเดียวกันตัว W เนี่ยถ้าอยู่หน้าตัว U เนี่ยก็ถือว่าเป็นทุ่นให้ ตัว U สระ U สระ U เกาะเขาก็นี้ไม่นิยมออกเสียง W เช่นคำว่าห้าจะออกเสียงว่าไงครับ W U
โอ
นะฮะ W U จะออกเสียงว่าอู ไม่ออกเสียงว่าวู เราไม่ออกว่าวู เราจะออกว่าอู เพราะความจริงแล้ว Y กับ W เนี่ยเป็นพยัญชนะกึ่งสระนะฮะเป็นพยัญชนะ Y ก็กึ่งสระ E W ก็กึ่งสระอูเพราะฉะนั้นเมื่อมันไปนำหน้า E ก็ไม่ต้องออกเสียงตัวมัน W เมื่อไปนำหน้า U ก็ไม่ต้องออกเสียงตัวมันนะฮะอันนี้ก็ง่ายๆต่อไป N G ก็ตรงกับเสียงงอในภาษาไทย พยัญชนะตัวนี้หรือเสียงนี้ใช้เป็นเสียงสะกดท้ายพยางค์เท่านั้นจะไม่มีต้นพยางค์นะครับก็ตัวอย่างเช่นคำว่าเหลิงนะฮะ N E N G แล้วก็หมวกเจ๊กกลับตรงตัว E นะอ่านว่าเหลิงแปลว่าหนาวนะครับเชิญอาจารย์กนกพรออกเสียงคำว่าหนาวหน่อยครับ
冷
เหลิงนะฮะอาจารย์ก็จะออกเสียงสั้นนิดหนึ่งนะเชิญอีกครั้งครับ
冷
เหลิงนะฮะแปลว่าหนาวตอนนี้ก็ อากาศหนาวก็เริ่มจะมาแล้วนะฮะก็จำรู้จักคำว่าเหลิงไว้นะครับแปลว่าหนาวนะครับ รวมพยัญชนะเสียงพยัญชนะภาษาจีนกลางนะมียี่สิบสี่เสียงจะเป็นเสียงที่ตรงหรือคล้ายกับเสียงภาษาไทยซะยี่สิบเสียง แล้วก็ต่างกับเสียงในภาษาไทยอย่างชัดเจนเพียงสี่เสียงเท่านั้นเองนะครับคือ จือชือซือรือเชิญอาจารย์กนกพรออกเสียงอีกครั้งครับสี่ตัวนี้
知吃诗日
เอาละเชิญอาจารย์กนกพรออกนำแล้วผมจะออกตามพร้อมท่านผู้ฟังอย่างนี้อีกสามครั้งนะครับ
知
จือ
吃
ชือ
诗
ซือ
日
รือ
知
จือ
吃
ชือ
诗
ซือ
日
รือ
知
จือ
吃
ชือ
诗
ซือ
日
รือเอาละครับเราก็จบเสียงพยัญชนะต่อไปเราจะเป็นเสียงสระนะครับ เสียงสระก็มีหนึ่งสระเดี่ยวสระเดี่ยวก็มีเสียงดังนี้นะครับตัว A อักษร A ก็เทียบได้กับเสียง R คือกึ่ง R กึ่งอะมันกึ่งสั้นกึ่งยาวถ้ามันอยู่ไม่มีตัวสะกดมันก็ยาวไปเช่น M A แล้วบาอยู่เหนือตัว A ก็อ่านว่ามาแปลว่าแม่เชิญจันกนกพรออกเสียงครับ
อา
อ่าแล้วก็ออกเสียงคำว่าแม่ครับ
妈妈
มามาเห็นไหมครับ มามาคำหลังเนี่ย เสียงจะสั้นนะไม่ต้องใส่เครื่องหมายวรรณยุกต์ก็เขียน M A M A แล้ว A ตัวหน้าใส่เครื่องหมายบาร์ตัวหลังไม่ต้องใส่เชิญออกเสียงอีกครั้งครับ
妈妈
อ้าวนะฮะ ต่อไปคำว่าพ่อเชิญอาจารย์ออกเสียงครับ
爸爸
ป้าปะนะ B A B A แล้ว A ตัวแรกใส่เครื่องหมายโทจีนตัวหลังไม่ต้องใส่นะครับอันนี้ก็คือเสียง R ในภาษาจีนนะครับ ต่อไปตัว E ถ้าไปเจอตัว E เนี่ยเราต้องจำนิดหนึ่งว่าปกติแล้วเนี่ย E เนี่ยจะออกเสียงเป็นเออนะเทียบได้กับเสียงเออของเราเช่นคำว่าเฮอนะ H E นะแล้วเครื่องหมายตรีของจีนนะครับเฮอแปลว่าดื่ม หรือพี่ชายออกเสียงว่าไงครับอาจารย์กนกพร
哥
เกอนะฮะเกอก็ G E แล้วก็ บาเหนือตัว E อันนี้เราต้องจำให้ให้แม่นยำว่าเป็นเอออย่าไปติดภาษาอังกฤษเพราะภาษาอังกฤษเอ่อ G E บางทีเราออกเป็น A นะฮะบางครั้งแต่ของจีนเราจะออกเป็นเออตอนนี้คำว่าเกอเนี่ยถ้าออกเป็นคำซ้อนสองพยางค์มีไหมครับ
哥哥
เกอเกอจะเห็นว่าพยางค์หลังเนี่ยสั้นนิดเดียวนะเกอเกอนะกกในนิยายกำลังภายในไงครับพี่ชาย ทีนี้ตัว e เนี่ยถ้าอยู่หลัง y นะสระ e เนี่ยตัว e เนี่ยนะครับถ้าอยู่หลัง y จะออกเสียงคล้ายๆกับ a มันไม่เหมือน a ทีเดียวแต่อนุโลมว่า a เช่น y e นะฮะแล้วก็เครื่องหมายโทจีนเราจะอ่านว่าเย่แปลว่ากลางคืนตรงนี้ต้องจำนิดหนึ่งว่าไม่อ่านว่าเย่แล้วแต่ก็จำง่ายๆว่า e ถ้าอยู่หลัง y เป็น a นอกนั้นเป็นเออนะครับเชิญอาจารย์กนกพรออกเสียงคำว่ากลางคืนอีกครั้งครับ
夜
เย่นะฮะแปลว่ากลางคืนต่อไป i ตัว i นะครับตัว i นี้เอ่อมีรายละเอียดมากนิดนึงนะครับก็คือหนึ่งถ้าไม่มีพยัญชนะสะกดจะออกเสียงเป็น e เช่น n i แล้วเครื่องหมายหมวกเจ๊กกลับก็อ่านว่าหนีซึ่งแปลว่าคุณนะฮะ n i หนีแปลว่าคุณแต่ถ้าข้อสองถ้ามีพยัญชนะสะกดปั๊บเนี่ยตัว i จะเสียงหดสั้นลงเป็นสระอิทันทีเลยเช่นหนิน n i n นะและเครื่องหมายจัตวาของจีนหนินก็แปลว่าคุณหรือเป็นคำสุภาพของคำว่าคุณเราอาจจะแปลว่าท่านเพราะคนจีนนะถ้าเป็นผู้ใหญ่กว่าเนี่ยเราจะไม่เรียกว่าหนีหนีเราจะเรียกว่าหนินแต่อาจารย์กนกพรช่วยเล่านิดหนึ่งครับว่าเดี๋ยวนี้วัฒนธรรมในเมืองจีนเปลี่ยนยังไง
คือตอนนี้นะคะที่ไปเนี่ยนะคะจะเห็นว่าคนจีนใช้คำสุภาพกันน้อยลงมาก ปกติเวลาเราคุยกับอาจารย์ผู้ใหญ่หรือว่าคุยกับคุณพ่อคุณแม่ ถ้าเกิดว่าในสมัยโบราณเนี่ยเราอาจจะใช้คำว่าหนินแทนแทนเป็นสรรพนามบุรุษที่สองแทนท่าน แต่เดี๋ยวนี้ตอนที่ดิฉันไปอยู่เมืองจีน
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา
ก็จะเห็นได้ว่า
สำนักงานกศน.
คำว่าหนินเนี่ยเหมือนกับจะหายหายไปจากสังคมจีนเอาเสียแล้วอะค่ะ
กระทรวงศึกษาธิการ
ก็พูดหนีกันหมดนะฮะแต่ว่าเออเขาคนรุ่นเก่าที่ยังมีชีวิตอยู่นะฮะคนรุ่นห้าสิบกว่าขึ้นไปเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าไม่ค่อยสุภาพอย่างอาจารย์หลวนหวนหัวที่มาสอนอยู่ที่ธรรมศาสตร์ท่านก็บอกว่าไม่เดี๋ยวนี้ไม่ดีเลยพูดหนีกันมากแต่ก่อนนั้นหนินทั้งนั้นแต่ในเมืองไทยเรายังใช้สุภาพนะครับผมพูดกับครูบาอาจารย์หรือคนรุ่นเดียวกันแต่เราไม่คุ้นเราต้องการให้เกียรติเขาผมก็เรียกเขาว่าหนินนะครับอันนี้
ค่ะ
เอาละครับ I ถ้ามีไม่มีตัวสะกดออกเป็น E ถ้ามีตัวสะกดออกเป็น E แต่ข้อสามอันนี้เป็นข้อพิเศษต้องจำนิดหนึ่งถ้า I ปรากฏอยู่หลังตัว Z ตัว C ตัว S หรือตัว Z H นะ Z H C S S H และ R เนี่ยคือเสียงจือ ชือ ซือ จือ ชือ ซือและ รือเนี่ยนะครับ ถ้าปรากฏอยู่หลัง พยัญชนะทั้ง เจ็ดเสียงนี้นะจะออกเสียงเป็นอือ จะออกเสียงเป็นอือเช่น Z I นะแล้วก็มีเครื่องหมายหมวกเจ๊กกลับเนี่ยนะฮะเราจะอ่านว่าจื่อแปลว่าลูกชายนะฮะจื่อแปลว่าลูกชาย นะ Z I จื่อแปลว่าลูกชาย C I แล้วเครื่องหมายจัตวาจีนนะครับ C I เครื่องหมายจัตวาจีน ก็อ่านว่าฉือชออือฉือแปลว่าคำพูดหรือถ้อยคำฉือแปลว่าคำพูดหรือถ้อยคำ C I นะเครื่องหมายจัตวาจีนฉือคำพูดหรือถ้อยคำ ต่อไป S I แล้วก็เครื่องหมายหมวกเจ๊กกลับอ่านว่าสื่อแปลว่าตาย สื่อแปลว่าตายเช่นเขาตายแล้วอาจารย์กนกพรช่วยพูดประโยคนี้หน่อยครับ
他死了。
ท้าสื่อเหรอเห็นไหมท้าก็คือเขาสื่อก็คือตายเลอก็คือแล้วถ้าเราพูดแบบเด็กนักเรียนเราก็จะพูดว่าท้าสื่อเลอคือพูดชัดทุกเสียงเขาตายแล้วแต่คนไทยพูดจริงๆเราก็จะพูดว่าเขาตายแล้ว เขาตายแล้วพอคนจีนพูดเป็นธรรมชาติที่เขาพูดกันจริงๆอาจารย์กนกพรลองพูดอีกครั้งครับ
他死了。
ท้าสื่อเหรอเห็นไหมครับ เพราะนั้น S I นะครับเป็นอือนะครับ ต่อไป Z H I Z H I แล้วก็หมวกแจ็คกลับตรงตัว I อ่านว่าจืแปลว่ากระดาษอาจารย์กนกพรช่วยออกเสียงคำว่ากระดาษอีกครั้งครับ
纸。
จืนะฮะกระดาษ ต่อไป C H I แล้วก็เครื่องหมายบาตรงตัว I ก็อ่านว่า ชื่อนะฮะชื่อซึ่งเราเรียนมาหลายครั้งแล้วชื่อแปลว่ากินอาจารย์กนกพรช่วยพูดกินข้าวอีกครั้งครับ
吃饭。
ชื่อฟ่านนะครับ ต่อไป S H I นะ S H I แล้วก็เครื่องหมายโทจีน มาอ่านว่าชื่อแปลว่าเป็นหรือแปลว่าคือหรือแปลว่าใช่เช่นเขาถามว่า ใช่ใช่ไหมใช่ไม่ใช่ภาษาจีนจะพูดว่า
是不是？
ชื่อ不是ปู้เราเรียนไปแล้วจำได้ไหมครับปู้แปลว่าไม่ ชื่อแปลว่าใช่มันชื่อก็ใช่ปูชื่อก็ไม่ใช่ ชื่อปูชื่อก็แปลว่าใช่หรือไม่ใช่ที่เราพูดว่าใช่ไหมนั่นคนจีนเขาจะถามว่า แต่เขาจะใช้คำว่าซื่อผู้ซื่อแต่อาจารย์กนกพรช่วยออกเสียงดีกว่าครับ
是不是？
ซื่อผู้ซื่อนะครับพัน S S H I นะเครื่องหมายโทจีนก็ออกเสียงเป็นอือเป็นซื่อ ต่อไป R I แล้วเครื่องหมายโทจีนก็ออกเสียงว่ารื่อ แปลว่าวันหรือแปลว่าตะวัน รื่ออาจารย์กนกพรช่วยออกเสียงคำว่าตะวันอีกครั้งครับ
日。
รื่อนะฮะแปลว่าตะวันหรือแปลว่าวัน นะฮะ แปลว่าวันเช่น วันนี้ก็จินรื่อแต่ศัพท์นี้เดี๋ยวนี้พูดไหมครับจินรื่อ
อืมไม่เคยเห็นค่ะนอกจากในภาษาพูดเอ้ยภาษาเขียน
ฮะภาษาเขียน ภาษาพูดจะพูดว่าไงครับ
今天
เขาใช้คำว่าจินเทียนวันนี้ คำว่าจินรื่อเนี่ยรื่อกลายเป็นศัพท์โบราณในภาษาจีนกลางไปแล้วแต่ภาษาแต้จิ๋วยังใช้ครับรื่อนี่แต้จิ๋วออกเสียงว่ายิก ยิกกิมยิกวันนี้คนแต้จิ๋วจะไม่พูดว่ากิมเทียนจะพูดว่ากิมยิกแต่คนจีนกลางก็จะไม่พูดว่าจินรื่อก็จะพูดว่าจินเทียนนะครับ เอาละ อาร์ ไอ ก็ออกเสียงอือนะครับเพราะนั้น I เนี่ยสระ I ท่านจำนิดหนึ่งว่าถ้าอยู่ กับพยัญชนะเจ็ดเสียงนี้คือ Z C S Z H C S S S และ R ต้องออกเสียงอือทั้งหมด นอกนั้นแล้วออกเสียง E เมื่อไม่มีตัวสะกดแต่ถ้ามีตัวสะกดออกเสียง E อันนี้เวลาท่านได้เอกสารไปท่านก็จะเข้าใจนะครับ ต่อไปสระโอเนี่ย เสียงจริงๆของคนจีนเขาจะเป็นอัวบวกเสียงโออัวหรือโออัวกับโอปนกันนะครับกึ่งอัวกึ่งโอแต่คนไทยเนี่ยจะออกได้ไม่ชัด คนไทยออกเสียงอย่างไทยเนี่ยบางคนก็จะออกเป็นอหรือบางคนก็จะออกเป็นอัวเช่นคำว่าวอที่แปลว่าฉันเนี่ยบางคนก็จะ ภาษาอังกฤษก็จะเขียนอักษรโรมันก็จะเขียน W O แล้วก็เครื่องหมายหมวกแจ็คกลับอยู่เหนือตัว O เวลาถอดเป็นอักษรไทยบางท่านก็จะออกถอดเป็นหอวออไม้เอกวอหอวออไม้เอกวอแต่บางท่านก็ออกเสียงเป็นเอ่อใช้ถอดเป็นออัวอัวไม้เอกอัว บางท่านก็จะออกเสียงว่าวอบางคนบางท่านก็จะออกเสียงว่าอัว อัวก็ต่างกันนิดหน่อยลองฟังอาจารย์กนกพรดีกว่าครับ
我
อัวเห็นไหมครับลองฟังอีกอาจารย์กนกพรช่วยออกช้าๆอีกสักสองครั้งครับ
我我。
เห็นไหมครับมันกึ่งโอกึ่งอัว เป็นกึ่งกึ่งอยู่แต่ในเมื่อมันกึ่งเราเนี่ยออกคนไทยออกไม่ได้หรอกกึ่งกึ่งนะถ้าเราไม่ได้ไปอยู่ปักกิ่งนานพอสมควรเราก็ออกเป็นวอหรืออัวอย่างใดอย่างหนึ่งคนจีนฟังรู้เรื่องครับไม่ต้องปวดหัว นะฮะจะเห็นว่าการเรียนภาษาต่างชาติเนี่ยต่างประเทศเราต้องมีเทคนิคว่าอะไรที่มันเพี้ยนนิดหน่อยแล้วความหมายไม่เสีย ก็เพี้ยนไปเถอะแต่อะไรถ้าเพี้ยนแล้วความหมายเสียเช่นซานเป็นซานเนี่ย เราเพี้ยนไม่ได้เราต้องพยายามให้ชัดเพราะเหมือนอย่างคนไทยบอกว่า รักกับรักเนี่ยเราไปเห็นลูกหมาตัวหนึ่งอยู่หน้าบ้านเพื่อนบอกว่าแหมลูกหมาตัวนี้น่ารักเนี่ยเสร็จแน่ถ้าลูกหมาเขาหายไปหรือหนุ่มมาชวนสาวบอกว่าคุณร่วมหอลงโลงกับผมไหม สาวก็คงบอกฉันไม่ลงอะร่วมหอแล้วไปลงโลงอะก็คือเราเรามีสำนวนว่าร่วมหอลงโรง เพราะว่าการแต่งงานของคนไทยสมัยก่อนเขาทำโรงพิธีแต่งงานอยู่แยกจากเรือนหอมันจะไปแต่งงานที่โรงพิธีแล้วก็ไปนอนร่วมกันที่เรือนหอจึงเรียกว่าร่วมหอลงโรง แต่ถ้าพูดว่าร่วมหอลงโลงก็คืนเดียวก็ลงโลงนะครับเพราะนั้นอันนี้ต้องระวังนะครับภาษานั้นอยู่ที่การสื่อสารเป็นสำคัญนะฮะถ้าเสียงไหนมันไม่ทำให้ความหมายเสียไปจะออกเป็นอัวเป็นหวอก็ ออกยังไงก็ได้เหมือนกับสัปดาห์เราอาจจะพูดเป็นสัปดาห์เนี่ยถ้าเราไม่ได้สอบวิชาภาษาไทยเนี่ยนะ เราก็พูดไปเถอะสัปดาห์มันก็เจ็ดวันอยู่นั่นเนี่ยมันไม่กลายเป็นแปดวันไปได้หรอกนะครับ อ่าต่อไปนะครับ ยูนะครับสระยู ตัวยูก็ออกเสียงเป็นอูถ้ามีตัวสะกดก็เป็นอุอันนี้ง่ายๆเช่น เค ยู และเครื่องหมายบาเหนือตัว U แปลว่าร้องไห้อาจารย์กนกพรช่วยออกเสียงครับ
哭
คูแปลว่าร้องไห้นะครับ อ่าแล้วถ้าหัวเราะล่ะครับ
笑
เสี่ยวนะครับซอเอลเซียวไม้เอกเซียวนั่นเอง X I A O X I A O ซอเอลเซียวไม้เอกเซียว อาจารย์กนกพรช่วยออกเสียงว่าร้องไห้กับหัวเราะครับ
哭哭笑笑。
อ่าคูชิคูคูเซี่ยวเซี่ยวร้องไห้แล้วก็หัวเราะอ้าว ฉันร้องไห้เธอหัวเราะ
我哭，他笑。
อ่าวอคูทาเซี่ยวฉัน ร้องไห้เขาหัวเราะเห็นไหมครับพอได้ศัพท์ท่านก็แต่งประโยคได้แล้วนะฮะมันภาษาจีนไม่ยากเลยเพราะไวยากรณ์คล้ายภาษาไทยแต่นี้ต่อไปถ้ามันมีตัวสะกดเนี่ยจะออกเสียงเป็นอุเช่น K U N แล้วเครื่องหมายโทจีนแปลว่าง่วงนอนอ่านว่าคุ้นคออุนคุณไม่เอกคุ้นนะครับแปลว่าง่วงนอนอาจารย์กนกพรช่วยออกเสียงหน่อยครับ
困。
อ้าวแต่นี้เธอบอกว่าฉันง่วงนอน ฉันง่วงนอนท่านผู้ฟังลองแต่งประโยคได้ไหมครับ อ่าถ้าแต่งไม่ได้อาจารย์กนกพรเฉลย
我困。
หวอคุ้นฉันง่วงนอนมากเราเรียนไปแล้วนะครับเหินแปลว่ามากอ้าวจะบอกว่าฉันง่วงนอนมากคำขยายของจีนต้องไว้หน้า อ้าวท่านคงจะออกคงจะได้นะครับ อ้าวถ้าไม่ได้อาจารย์กนกพรเฉลยเลยครับ
我很困。
หวอเหินคุ้นเห็นไหมครับไม่เป็นหวอคุ้นเหินนะครับเป็นหวอเหินคุ้นเนี่ยตอนนี้ผมก็ชักรู้สึกว่าหวอเหินคุ้นนะครับอ่านะฮะ อ้าว สระเดี่ยวที่ผ่านมาคือ A E I O U เนี่ย ก็ออกเสียงไม่ยากนักสำหรับคนไทย เราเหลืออีกเสียงหนึ่งคือสระ อักษรโรมันเขาเป็นอักษรประดิษฐ์ขึ้นมาอีกตัวพิเศษนะฮะคือตัว U แล้วมีจุดเหนือแหลมแหลมตัว U น่ะมีจุดเหนือแหลมแหลมตัว U น่ะ ออกเสียงเป็น สระอีปากห่ออาจารย์กนกพรลองออกเสียงให้หน่อยครับ
鱼
อือ
鱼
วี เช่นคำว่าไป
去
ชี่ฮะ แปลว่าไปอาจารย์กนกพรช่วยออกเสียงคำว่าไปอีกครั้งครับ
去
ชี่นะ ไปไปเยี่ยมเพื่อนว่าไงครับ ไปเยี่ยมเพื่อนชี่ข้านเผิงโหย่ใช่ไหมฮะ อาจารย์ช่วยออกเสียงหน่อยครับ
去看朋友。
นะฮะแปลว่าไปเยี่ยมเพื่อนนะฮะชี่แปลว่าไป เอาละครับ เวลาใกล้จะหมดเผอิญเสียงนี้ออกยากเราจะเอาไว้ต่อในครั้งต่อไปเสียงสระเดี่ยวที่ออกยากในภาษาจีนกลางวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่า再见。
再见。
สำนักงานกศนกระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์